ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม เอ็ม Gaming Channel นะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Samurai Agent หรือ Gen อะไรสักอย่างนะฮะ ภาคสองนะฮะ ผมก็อ่านไม่ออกแหละเอ่อ ถ้าจะไม่ผิดภาคสามจะมาแล้วนะ แต่ผมก็จะเล่นภาคสองอ่ะนะ ก็ไปเริ่มมาเลยฮะ เยส เราไม่ดูฮะ เราจะมาเรียนรู้กันนะฮะ ผมก็ไม่รู้เล่นยังไงเหมือนกันนะ โหลด รอแป๊บครับ เดิน เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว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 ดิเดี๋ยว เฮ้ย โอฟัน เดี๋ยวฟัน มึง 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 ไอ ไอเสื้อแดง ไอเสื้อแดง มึง เออ เฮ้ย เลือดสาดเลยฮะ เกมนี้แม่งฟันเลือดกันเลือดสาดเลย อย่างโหดอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ตั้งหลักแป๊บ อืม นี่ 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 ไม่ฟันครับ ฟัน โอ้โห แม่งฟันอย่างเดียวเว้ยเกมนี้เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห แม่งเยอะ มึง มึงรู้เหมอ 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 มันไม่ดีนะลุมอ่ะ มันไม่ดีนะ มันไม่ โอ้ย เดี๋ยวอย่าฟัน อย่าทำกู อุ้ย แม่งสอง สองซีกเลย แม่งฟันไงวะ โอ้โห เกมเฮียนี่แม่งฟันกันเลือดสาดเลยฮะ ดูเลือดดิ แม่งติดเรทสิบแปดบวกนะผมว่า สิบแปดบวกแล้วนะเกมเนี้ย ผมก็ยังไม่สิบแปดทีก็เล่นอะ ไม่เป็นไร นี่ ถ้าเรามีพิจารณาในการเล่นก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่วะ จริงป่ะ เออ แล้วก็ เอ้ย อะไรวะ กดไป อ๋อ ก็กดไปฮะ นี่ผมไม่ได้ทำอะไรนะ มัน มัน มันไปเองอันเนี้ย ชึบ มาแล้ว ไปฮะ ต่อกัน ฟันกล่องก่อนฮะ นี่ กล่องนี้มันเป็นอะไรอ๋อ เป็นเหรียญเหรอ ไม่แน่ใจนะ อ๋อ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญ ไปต่อฮะ ชึบชึบชึบโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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 ตั้งหลัก มา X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  กด X อย่างเดียวครับตอนนี้ ฟัน ฟัน ไอเสื้อแดง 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 เสื้อแดงอ่ะ นี่ ไม่มีเสื้อเหลืองครับ มีแต่เสื้อแดงฮะ ด้านหลังมี ด้านหลัง ฟุบ นี่ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าทำข้า นี่ แทงแม่งครับ ฟัน ฟันซ้ำ ฟันซ้ำ เฮ้ย เดี๋ยวอะไรวะ ไปต่อฮะ ไปต่อ อุ้ย ไอเสื้อน้ำเงิน โอ้ยเชี่ยแม่งฟันผิด ไอเชี่ยแม่งโลภเหรอ โลภเหรอ มึงโลภเหรอ มึงโลภเหรอ นี่ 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 ฟันครับ ฟัน ไอเสื้อแดงเดี๋ยว นี่ สองซี่ฮะ อย่างโห โอ้โห มึงฟันกูอะ มึง มึง ไอเสื้อน้ำเงินฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปด้านนี้มั่ง เผื่อจะมีอะไร เดี๋ยวฟันกล่องก่อนฮะ ไอเสื้อแดงไอไออย่าหลบดิอย่าหลบอย่าหลบตายเลยฮะแทงแทงทีเดียวแม่งตายเลย เดี๋ยวฟันกล่องก่อน นี่ นี่ ต่อฮะชึบ ชึบ ชึบ ต่อเลย เปิดประตู ประตูจงเปิด อ่าไปเลย ก็ผมก็เอ่อมีแฟนเพจแล้วนะก็ก็อยากจะ อยากให้ทุกคนไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะฮะก็แม่ง ไลค์น้อยอ่ะแฟนเพจผมก็อยากจะฝากด้วยนะฮะก็นะ ก็มาต่อเลย มา เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวไอ้เสื้อน้ำเงิน นี่นี่นี่ ไอ้เสื้อแดงไอ้เสื้อแดงอุ้ยโอ้โหยายาเดี๋ยว เดี๋ยวจีเวอร์จินมันมันไม่ใช่นะกิฟมันไม่ใช่แล้วอย่างนี้มันไม่ใช่แล้วแตงแม่งฮะ อุ้ยอย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบอุ้ยเดี๋ยวอุ้ย โอ้ยแม่งขาดฮะอย่างนี้ต้องขาดขาดสองโอ้โหแม่งฟันทีเดียวสองคนเลยเชี่ยขาด นี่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  ชุบ นี่นี่มึงก่อเหรอ มึงก่อเหรอมึงก่อเหรอ มึงก่อเหรอ สัตว์นี่ ตายเลยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟันกล่องก่อน แม่งฟันอย่างเดียวเกมนี้แม่งอย่างอย่างมันอะ เออไป ต่อฮะ เฮ้ยมาแล้วเส้นน้ำเงินนี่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  นี่ไม่กลัวหรอกมึงมามามึงไม่ใช่สู้กูได้ เกิดอีกแล้วเฮ้ยไอ้เสื้อแดงนี่ ฟันอย่างเดียวโอ้โหขาดอีกแล้ว โอ้ยขาดอีกแล้วครับ นี่นี่ นี่ ก่อเหรอโอ้ยขาดอีกแล้ว นี่ อย่าหลบอย่าหลบอย่าหลบ อย่าหลบนี่นายเช็ดดีนี่ แล้วก็เออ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  เออเออเออไอ้สีน้ำเงินนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นแล้ว เล่นด้านหลังเออมันไม่ดีนะเล่นด้านหลังอ่ะนี่นี่ซ้ำซ้ำซ้ำนี่ไม่รู้แสดงว่าใครเป็นใคร ไปเลยฮะ นี่เดินไปฮะ กดไปฮะ ชึบ เอ่อหาสะพานเยสแล้วก็ต่อฮะ ไปต่อเลยอย่างนี้จะเร็วกว่านะผมว่านี่นี่ โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหแม่ง โอ้ยเดี๋ยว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 ดิเดี๋ยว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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เจ็บนะเว้ยเจ็บนะเว้ย นี่นี่นี่มัน มันคนละชั้นกันนะรู้จักปะเข้าใจปะ เรามันห่างกันไกลอ่ะเออต้องไปฝึกมาใหม่นะน้อง มันเรามันห่างกันระดับมันห่างกันอ่ะ ระดับมันต่างกันเฮ้ยยังไม่หมดยังไม่หมดนี่นี่ นี่สองท่อนไปเลยลูกพี่ สองท่อนเลยลูกพี่เลือดสาดฮะเกมนี้ฟันอย่างมันฮะนี่ นี่ ยังไม่หมดเหรอยังไม่หมด ยังมีอีกเว้ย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  อุ้ยรถมึงแรงนะถ้ามีเสียงแทรกต้องขอไปด้วยฮะ รถเสียงดังมาก เฮ้ยฟันก็ฟันฟันฟันอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเนี่ยรู้เหมอรู้เหมอรู้เหมอนี่นี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเลือด เลือดไม่เป็นไรครับเลือดเลือดเราเหลือเยอะนี่นี่ ระดับมันห่างกันในเพื่อนเอ้ยไปฝึกมาใหม่นะ ต่อฮะ ตอนนี้กำลังมันอยู่เลยฮะ อุ้ยอะไรวะ อุ้ยบอสอุ้ยอะไรวะเดี๋ยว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 ไอสัตว์เดี๋ยว เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่นี่นี่ไอเสื้อเกาะไอเสื้อเกาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไอเสื้อเกาะไอเสื้อเกาะ โอ้ยมันแม่งป้องกันได้ด้วยแม่งป้องกันได้ด้วยเว้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอเสื้อเกาะเดี๋ยวเดี๋ยว ไอเสื้อเกาะเดี๋ยวดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยเชี่ยแม่งมีเสื้อเกาะด้วยว่ะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายกูตายตั้งหลักแป๊บเดี๋ยวดิเดี๋ยวอย่ารีบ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  อยู่ไหนวะ รู้เหมอรู้เหมอตัวโตกูไม่กลัวเว้ยเฮีย มึงรู้เหมอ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  โอ้ยแม่งฟันก็ เกราะเกราะขาดเลยเฮีย ขาขาดเลยฮะโอ้ยเฮียแม่งเลือดจะหมด นี่ไอ้น้ำเงิน โอ้ยแม่งเกิดเกิดอย่างเดียวนะพวกเชี่ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวอุ้ยไอ้เชี่ยตาย เอาเริ่มใหม่เลยโอ้อะไรวะ เราต้องอย่าพยายามอย่าให้โดนฟันนะฮะ เอ้ย ฟันอย่างเดียวเหมือนกันเว้ยตายไม่เป็นไร เอ้ยแม่งกระตุก อุ้ย เชี่ยแม่งเดี๋ยวกูตายกูตายก็ใจเปล่าก็ใจเปล่าแขนขาดแขนขาดแขนขาดตัวขาด เอ้ยไอ้เสื้อเกาะไอ้เสื้อเกาะไอ้เสื้อเกาะเนี่ยแม่งฟัน ยากฮะนี่ นี่นี่นี่ ไอ้เสื้อน้ำเงินไอ้เสื้อน้ำเงินเดี๋ยวดิมึงเดี๋ยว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 ก็เจ๊ว่าเอ้ยหลบหลบ เลือดมันเลียหรอเปล่าวะเดี๋ยวรอยเลือดมันรีก่อนนะฮะ เลือดมันรีให้เปล่าวะ มันไม่รีให้นะ แต่รีให้ก็ดีดิ นี่นี่นี่โอ้ยเดี๋ยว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 เยอะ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  ตั้งการดอะตั้งการด เฮ้ยหลบหลบหลบ หลบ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 โอ้ยหลบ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  มึงทำไมมึงจะทำไมมึงจะทำไมมึงทำไมหลบเว้ยหลบ หลบโอ้ยนินจานินจาโอ้ยแม่งจะหลบ เข้าไปหามันด้วยเว้ย เฮ้ยโอ้ยหลบทันโอ้ยเดี๋ยวโอ้ยแม่งหลบทัน ไอ้ไอ้เลือดสาดเลยฮะนี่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  นี่นี่นี่ เย้ชนะแล้ว โอ้ อะไรวะ จบแล้วฮะเอ่อเดี๋ยวค่อยมาต่อกันนะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ เอ่อ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็ผมก็ อยากจะบอกว่าเออช่วยไปกดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะฮะก็ผมได้มีเพจแล้วก็ช่วยช่วยไลค์หน่อยนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อ part หน้า